ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไขความลับวิญญาณสวรรค์สามครั้ง เสี่ยวหมวยจ้องขโมงในดวงตาแรก นางเห็นตนเองสวมชุดจีนเจ้าสำนักยืนตระหง่านอยู่ด้านบน ด้านล่างมีเงาร่างนับไม่ถ้วนกำลังกราบไหว้นาง ในดวงตาขนนกคู่ที่สองนางเห็นว่านางกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าข้างกายของนางมีเงาร่างหนึ่งอยู่ข้างกายนาง เขาเปล่งแสงสีฟ้าครามสะท้อนกับนางสูงสง่า ดวงตาขนนกสุดท้ายพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม เสี่ยวหมวยกำลังจะเพ่งมองแต่ความหวาดกลัวที่ยากจะอธิบายก็ปรากฏขึ้นในใจนาง อ๊ะ นางอุทานออกมาและตื่นขึ้นมาจากการใช้ดวงตาขนนก ขนนกวิญญาณสวรรค์ยังคงร่ายรำรอบตัวนาง อยู่ๆดวงตาทั้งสามก็กลับคืนสู่สภาพปกติ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่นางเห็นก่อนหน้านี้เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น แต่ภาพของดวงตาในหมอกทั้งสามนั้นชัดเจนมาก ทำให้นางรู้สึกว่าสมจริง เสี่ยวหมวยกุมขนนกวิญญาณสวรรค์ไว้ในมือขมวดคิ้วเล็กน้อย มันคืออะไรกันแน่ ราชาอสูรนกยูงเคยกล่าวกับนางว่า ในฐานะผู้ควบคุมมิติเผ่าอสูรนกยูงเดิมยังมีความสามารถอันแข็งแกร่งอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือ การไขความลับวิญญาณสวรรค์และนี่ก็เป็นที่มาของการระบำวิญญาณสวรรค์ แต่ในประวัติศาสตร์ของเผ่าอสูรนกยูง มีเพียงจักรพรรดิยักษ์นกยูงเท่านั้นที่สามารถไขความลับวิญญาณสวรรค์ได้ ก่อนที่จักรพรรดิยักษ์นกยูงจะสิ้นพระชนม์ จักรพรรดิยักษ์นกยูงได้กล่าวไว้ว่าการจะไขความลับวิญญาณสวรรค์ได้นั้นต้องได้รับการยอมรับจากขนนกวิญญาณอย่างแท้จริง เช่นนั้นตอนนี้ตนเองก็ถือว่าได้รับการยอมรับแล้วกระมัง ภาพที่ปรากฏออกมาจากดวงตาขนนกสามอันที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็นขนนกวิญญาณสวรรค์ ความคิดของเธอขยับและในวินาทีต่อมาเธอก็ออกจากถ้ำแล้ว นอกถ้ำราชานกยูงกำลังรอเธออยู่ เมื่อราชานกยูงเห็นเสี่ยวหมวยในตอนนี้ ดวงตาทั้งคู่ก็เปล่งประกายเจิดจ้า ในชั่วขณะนั้นเสี่ยวหมวยในสายตาของเขาว่างเปล่า ราวกับมีตัวตนและดูเหมือนจะไม่มีตัวตนในโลกนี้ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติ เจ้าประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหม ผ่านการทดสอบหรือเปล่า เจ้าอยู่บนแท่นบูชามานานแค่ไหนแล้ว ราชาอสูรนกยูงถามอย่างรีบร้อน เสี่ยวหมวยกระพริบตาปริบๆแล้วเรียกสติกลับมา ไม่รู้เหมือนกันมันนานมากเลยหรือ ใช่ใช่มันน่าจะนานมากไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับการยอมรับจากขนนกวิญญาณสวรรค์ ตอนแรกพ่อใช้เวลาเพียงหนึ่งในห้าและถูกบีบให้ถอยออกไปโดยมิติ จากบททดสอบการประเมินของพ่ออย่างน้อยต้องผ่านสามในห้าจึงจะได้รับการยอมรับจากขนนกวิญญาณสวรรค์ ถึงจะได้ผ่านการทดสอบของการสืบทอดมรดกแต่บรรพบุรุษรุ่นก่อนๆของพ่อสถานะการที่ดีที่สุดคือเกือบสองในห้า ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์จริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในวัยยังน้อยของเจ้าถึงได้เข้าใจระบำวิญญาณสวรรค์ในเบื้องต้น เจ้าใช้การร่ายรำวิญญาณสวรรค์เพื่อผ่านการทดสอบใช่ไหม เสี่ยวหมวยพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว นางไม่ได้บอกว่านางผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้ว ก่อนที่เธอจะกลับไปท่านแม่ได้บอกกับเธอว่าเธอต้องสงวนบางอย่างไว้สำหรับราชานกยูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับข้อมูลที่สำคัญเธอไม่รู้ว่าทำไมแต่เธอไว้วางใจแม่ของเธอมากกว่า ในเมื่อราชานกยูงไม่ได้ถามเขาก็ไม่จำเป็นต้องพูด เจ้าเห็นอะไรจากขนนกยูงบ้าง บรรพชนเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อได้รับมรดกลับสวรรค์ ครั้งแรกจะสัมผัสได้ถึงความลับวิญญาณสวรรค์มักจะมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดอย่างน้อยก็สามารถมองเห็นอนาคตจากดวงตาขนนกครั้งหนึ่งได้ แค่ครั้งเดียวเหรอ ไม่ใช่สามเหรอ เสี่ยวหมวยคิดในใจแต่ยังคงกล่าวตามคำพูดของราชาอสูรนกยูง ใช่ค่ะท่านพ่อดูเหมือนข้าจะเห็นว่าข้ายืนอยู่บนจุดที่สูงในชุดจีนโบราณและมีผู้กราบไหว้ข้าอยู่มากมาย เมื่อได้ยินคำพูดของนางดวงตาของราชาอสูรนกยูงก็เป็นประกายทันทีดีดีดีฮ่าฮ่าฮ่า สมกับที่เป็นลูกสาวของพ่อจริงๆพ่อหวังว่าเจ้าจะเป็นราชินีรุ่นใหม่ในอนาคตอันใกล้ของเผ่านกยูงของเรา เจ้าคือความหวังและความภาคภูมิใจ เจ้าน่าจะก้าวไปถึงนักรบระดับเก้าแล้วใช่ไหม เสี่ยวหมวยตะลึงงันก่อนจะสังเกตเห็นระดับการฝึกตนของตนเองไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ระดับวรยุทธ์ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถึงขั้นเก้าแล้วไม่เพียงแค่นั้นพลังทางสายเลือดภายในร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและสีทอง เส้นชีพจรลมปราณทั้งหมดดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทั่วทั้งโลกและใกล้ชิดกับธาตุมิติมากขึ้น ราวกับว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมดแล้ว เสี่ยวหมวยถอนความคิดและกลับมาที่พัก ราชาอสูรนกยุงได้พานางมาทำบททดสอบที่ศาลบรรพบุรุษส่วนนางกลับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมาโดยตลอด ตอนนี้เสี่ยวหมวยสามารถควบคุมมิติได้หลังจากวิวัฒนาการทางสายเลือดแล้วมงกุฎทองของนกยูงของนางดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีทองเช่นกัน และเปลี่ยนเป็นสีขาวทองเมื่อนางใช้ขนนกวิญญาณสวรรค์เท่านั้นการต่อสู้ในวันนี้คู่ต่อสู้ของนางไม่แข็งแกร่งมากนัก แม้ว่าเผ่าจิ้งจอกจะเป็นตระกูลทองแต่พลังการต่อสู้ของนางก็ยังมีจำกัด ยิ่งไปกว่านั้นกลลวงของฝ่ายตรงข้ามเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ควบคุมมิติอย่างนางมันเป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้น เธอเอาชนะฝ่ายตรงข้ามของเธอและไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจวันนั้นเธอเล่าเพียงว่าหนึ่งในสามของดวงตาขนนกที่ราชานกยุงเคยเห็นเพียงเท่านั้น ดวงตาไขความลับวิญญาณสวรรค์แรกมีสัญญาณว่าในอนาคตนางจะกลายเป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าอสูรนกยูงหรือแม้แต่ราชาอสูรนกยูงรุ่นใหม่ ดวงตาไขความลับวิญญาณสวรรค์ที่ปรากฏในดวงตาที่สองและที่สามต่างหากมันหมายความว่าอย่างไร ดวงตาไขความลับวิญญาณสวรรค์ที่สองคือมันบอกกับตัวเองว่าในอนาคตจะมีบุรุษร่างสีฟ้าร่ายรำกับตัวเองและกลายเป็นพันธมิตรของตัวเองและจะเป็น ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ดูจากรูปร่างนั้นแล้วน่าจะเป็นมนุษย์และยังเป็นคู่ครองในอนาคตของตัวเองอีกด้วย ต้องเป็นมนุษย์แน่นอน เขาเป็นใครกันแน่ เขาอยู่ไหน และดวงตาไขความลับวิญญาณสวรรค์ที่สามเป็นสิ่งที่เขามองไม่เห็นจริงๆเขามองเห็นเพียงสีแดงเข้มที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง แล้วมันหมายความว่าอย่างไร ดวงตาไขความลับวิญญาณสวรรค์นี้ทำให้หัวใจของนางหนักอึ้งเสมอ ระหว่างทางราชานกยูงบอกกับเธอว่าต่อให้เผ่านกยูงสามารถควบคุมขนนกวิญญาณสวรรค์ได้การจะไขความลับวิญญาณสวรรค์ให้มากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นนั้นก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมาก แม้แต่พลังชีวิต จักรพรรดิยักษ์นกยูงของบรรพบุรุษมีบางอย่างที่ส่งอิทธิพลต่ออายุขัยของมัน เนื่องจากมันแอบไขความลับวิญญาณสวรรค์ มันจึงกลายเป็นผู้ดำรงอยู่ที่อายุสั้นกว่าจักรพรรดิอสูรองค์อื่น แต่ในอนาคตหากเธอกลายเป็นพระเจ้าขนนกวิญญาณสวรรค์จะตอบสนองเองและเธอจะมีโอกาสได้ไขความลับวิญญาณสวรรค์อีกครั้ง การเลื่อนขั้นครั้งใหญ่ทุกครั้งก็เช่นกัน หากต้องการเห็นความลับวิญญาณสวรรค์อย่างชัดเจนเขาจะต้องรอให้เขาทะลวงผ่านในครั้งต่อไปและบรรลุถึงระดับพระเจ้า ชูราก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน เธอได้เห็นการแข่งขันของชูราในวันนี้แต่เธอไม่เข้าใจมันเหมือนกับคนส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามเธอเชื่อว่ามันไม่ใช่การแข่งขันปลอมด้วยสถานะของแมมมอธทองคำเขาจะร่วมมือกับมนุษย์ในการแข่งขันปลอมได้อย่างไร ตนเองสามารถผ่านการทดสอบการสืบทอดสายเลือดของเผ่านกยูงได้ยังต้องขอบคุณชูราด้วย สิ่งที่แน่นอนคือหากไม่มีหินแห่งโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงของเวลาในกระจกคริสตัล แม้ว่าเธอจะผ่านการทดสอบเธอก็จะไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเหมือนก่อนหน้านี้ได้ ชูราดีกับตัวเองมากตัวเองไม่รู้ว่าชูราจะเข้าใจไขความลับวิญญาณสวรรค์จากขนนกวิญญาณสวรรค์ได้หรือไม่ และที่ยืนยันได้คือเขาดีต่อตัวเองมากเพียงใด พรุ่งนี้นางจะต้องต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาเมื่อเทียบกับการต่อสู้แบบตัวต่อตัวและการร่วมมือกับชูร่ามันทำให้นางรู้สึกประหม่าเล็กน้อย การมาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้สำหรับเสี่ยวหมวยแล้วมันสำคัญมาก เขาฝึกฝนการต่อสู้เพื่อทดสอบมรดกของตนเองและสามารถควบคุมมรดกนี้ได้ดีมาก เธอไม่ได้เจอชูร่าหลังการแข่งขันเพราะเธอไม่รู้ว่าทำไมเธอไม่อยากติดต่อกับชูร่ามากเกินไปในใจของนางมีเงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นมาบ่อยครั้ง ทว่ากลับไม่พบหน้ากันอีกเลยก่อนออกจากเมืองเครีในครั้งนี้ นางกลับมาที่วิทยาลัยอีกครั้งแต่ก็ยังไม่เห็นคนที่ชื่อถังซานคนนั้นอีก ถังซานถังซานทำไมทุกครั้งที่คิดถึงชื่อนี้ในใจตนเองจึงมีความรู้สึกพิเศษทุกครั้ง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ